สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศี มิถุน ลัคนามิถุนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้นะคะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ ขอพลังงานความขมักเขม้นในขบวนการ นั่นแปลว่ากำลังทำอะไรอยู่แน่ๆ คุณหรือเขากำลังคิดจะทำอะไรอยู่แบบตั้งใจมากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะไปดูกัน ขอพลังงานของเขาในตอนนี้หน่อย ตัวเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้า กอดความรู้สึกแม้ต้องเจออะไรที่มากมาย อยู่ในห้วงของคนที่กอดความรู้สึกตัวเอง นะคะ กอดความรู้สึกตัวเอง เก็บความรู้สึกนี้ไว้ กอดความรู้สึกตัวเอง อารมณ์ตอนนี้เยอะแยะมากมาย ประเดประดัง นะคะ อารมณ์ที่ไม่เสถียร หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าอารมณ์เขาตอนนี้อ่อนไหวมากๆ อ่อนไหวมากๆ เขาเหมือนคนที่ปลอบตัวเอง กอดตัวเองอะนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขอความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้คะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ก็ยังมั่นคงอยู่นะ นิ่งมานิ่ง <laughs> นิ่งมานิ่ง แต่ว่าก็ยังเป็นเดวิลอยู่ นะคะ ถึงสถานการณ์ตอนนี้คุณและเขาอาจจะนิ่งไม่คุยกัน แต่เขารู้สึกว่า เขาก็ยังรักและมั่นคงกับคุณอยู่เสมอ นั่นเองนะคะ รักเสมอเดวิล แล้วก็ อัศวินถือ เหรียญนะ เหมือนรอเวลาที่จะ รอจังหวะที่จะเข้ามานะคะ ความรู้สึกมันมากมาย รอจังหวะที่จะเข้าหา อะไรแบบนั้นน่ะ ขอพลังงานของคุณตอนนี้หน่อย Seven of Wands ปิดกั้น อยู่คนเดียว ขออยู่คนเดียว ให้เขาทำงาน หรือคุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานนะ ตอนนี้โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็โฟกัสเรื่องงาน ปิดกั้นด้วยนะคะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ สู้ ยืนหยัด นะคะ โฟกัสเรื่องของตัวเองและเรื่องงาน ขอความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา สับสนเหมือนกันเลย แต่ความรู้สึกเขาไม่สับสนนะ แต่ตัวตนของเขารู้สึกแบบกอดตัวเองแค่นั้น อารมณ์มันอ่อนไหวอ่ะ มันกำลังอยู่ในช่วงของแบบ อ่อนไหวกอดตัวเอง เหมือนคนที่ร้องไห้กับตัวเองอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ของคุณเนี่ยเหมือนคนที่ รู้สึกว่าเขามาเล่นกับความรู้สึกของคุณ ประมาณนั้นนะ คุณคิดว่าคุณกำลังถูกเล่นกับความรู้สึก นะคะ จะเอายังไงก็ไม่เอา ทำให้คุณสับสน นะคะ ไม่ชัดเจน เล่นกับความรู้สึกของคุณ มีหน้าคุณถึงพลังงานของคุณถึงลุกขึ้นมาต่อต้าน ลุกขึ้นมาที่จะแบบว่า โฟกัสเรื่องของตัวเองดีกว่า โฟกัสการงานเรื่องของการเงินการงานดีกว่า อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ มาดูกันนะว่า นะคะ แล้วยังไงทีเนี้ย ต่างคนต่างคิดแบบนี้นะคะ อารมณ์อ่อนไหวแต่ตัวเขาไม่คิดจะไปไหน นะคะ คนวันจันทร์ นะ วันเสาร์ อ่ะ มาดูว่านะคะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยจะเกิด10 ดาบมาเลยอะ จะรอดกันไหมเนี่ย2 ดาบ เรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึก นะคะ การเอาชนะใจ ความพยายามที่จะคืนดีกัน ยังรักอยู่ นั่นแปลว่า หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึก นะคะ แต่ยังรักและเมตตาต่อกันอยู่ Empress นะ ยังรู้สึกว่ายังอยากให้อภัย ยังอยากเมตตา ยังอยากที่จะ อยู่ตรงเนี้ยอยากไม่รู้สิมันเป็นความรู้สึกดีๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันยังไม่ได้ปล่อยที่จะ ทิ้งไปเลยไม่นะคะ แค่ส่วนที่มันเสียไปหมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันกำลังจะ หวนคืนนะพยายามคืนดีกันแล้วก็ดูแลใส่ใจกันและกันอยู่ นั่นแปลว่าขมักเขม้นในขบวนการนี้แปลว่ากำลังที่จะพยายามหาทางคืนดีกันอยู่นะคะ แต่ตัวคุณอาจจะแบบไม่อยู่คนเดียวก็ได้ช่วงนี้บอกไม่ชอบเลยมาเล่นกับความรู้สึกของฉัน เดี๋ยวเหอะคุณอาจจะ แกล้งที่จะไม่สนใจเขาก็ได้นะคะแกล้งหรือเปล่า Seven of Swords มันก็เป็นการแกล้งแบบหนึ่งนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันยังไม่ได้อยากไปไหนจริงๆอ่ะไม่ได้อยากไปจริงๆอ่ะ ขมักเขม้นในขบวนการนั่นแปลว่ามีการที่จะพยายามเอาชนะใจกันพยายามที่จะกลับมาพยายามที่จะคืนดีกันอยู่มากๆในตอนนี้นะคะนะมีการวางแผนมีการดูมีการ คิดวิเคราะห์นะคะว่าเอ้ยจะเอายังไงดีจะเข้ายังไงดีจะพยายามยังไงดีนะคะเกิดขึ้นอยู่ เพราะนี่คือคนที่นั่งในหัวใจของเขาเป็นคนที่เขารักนั่นเองเนาะนะคะแต่สถานการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะทำให้สับสนอยู่บ้างแต่หมอฟ้าบอกมีความรู้สึกว่า มันยังมี จุดที่หลายสิ่งหลายอย่างมันดึงดีอยู่จนไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้อะนะคะ หมอฟ้าว่าน่าจะได้มานั่งคิดพิจารณาแล้วว่า จริงๆแล้วอะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันดีนะมันโอเคนะมันก็รักดูแลใส่ใจกันดีหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคนและเขาแตกต่างกัน นะคะ แตกต่างกันในเรื่องของความรักมากๆเขาหมอฟ้าว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงมากเลย นะคะ ขี้หึงขี้หวงมากเลยอ่ะ ไปดูกันเนาะนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากแนะนำอะไรนะคะเกี่ยวกับคุณและเขานะคะ Love is all around you คือจริงๆอ่ะหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าการให้ความสำคัญ แก่กันให้มากขึ้นนะคะ ใครสักคนหนึ่งกำลัง ลดความเป็นตัวเองลงเหมือนกัน นะคะแล้ว Love is all around you ความรักยังโอบกอดคุณด้วยความรักอยู่นะคะยังไม่ได้ไปไหนนะยังถูกโอบกอดด้วยความรักอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็อยู่กับตัวเองพิจารณาตัวเองถามตัวเองเนาะมันก็ดีนะคะที่ได้อยู่กับตัวเองเนี่ยขอบคุณคำอวยพรจากความรักเร็วๆนี้จะมาถึงคุณรู้ว่าคุณคู่ควรและมีทุกสิ่งที่ใจปรารถนานะคะปาฏิหาริย์ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงในไม่ช้า วางใจและปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้ มาดูกันเนาะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอยากแนะนำอะไรอีกนะคะ Playfulness เขาบอกว่ามาสนุกด้วยกันรอยยิ้มเสียงหัวเราะจะเยียวยานะคะ The Children มีเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง เด็กในที่นี้เกี่ยวอะไรกับเด็กนะคะ เรื่องของอดีตชาติ Children การแสดงออกเหมือนเด็กการทำตัวเหมือนเด็กอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ งองแงงองแงง แต่จริงๆแล้วอยู่ด้วยกันมันมีความสุขนะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอกอาจจะอย่าพยายามทำตัวเหมือนเด็กอะไรแบบนั้นก็ได้นะคุณและเขามีเรื่องของ อดีตชาติเข้ามาด้วยนะคะมันถึงมีผลแบบนี้นะ อุ๊ย เป็นคู่ชีวิตกันนะเนี่ย การแลกเปลี่ยนของขวัญ ช่วงเวลาพิเศษนะคะจะดีกับทั้งคู่มากเลยนะต่อจากนี้นะคะมันจะมีฝันที่เป็นจริง จงศรัทธาว่าสายรุ้งของคุณจะยิ้มออกมาฝันที่เป็นจริงนะคะ นั่นแปลว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน In a near future within the next few months ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ด้วย ในอนาคตอันใกล้นี้ไม่อีกกี่เดือนข้างหน้านี้นะเขาบอกว่า ให้สงบนิ่งก่อนแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองตอนนี้เป็นเวลาที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจะมีการหวนคืนมาอย่างแน่นอนนะคะมีความตั้งใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อกันและกันอยู่อย่างแน่นอนแต่ว่า มันเหมือนช่วงเวลาเนี้ยอย่างที่บอกชิลเดนอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณและเขากำลังเติบโตก็ได้นะคะเรียนรู้และเติบโตก็ได้นั่นเองนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าจิตของคุณกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่ จิตวิญญาณของคุณกำลังจะมอบของขวัญ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เหมือนคุณกำลังอยู่ในขั้นพัฒนาตัวเอง แล้วยิ่งคุณพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา นั่นเองนะคะ แสงแห่งรักนิรันดร์ รู้ว่าคุณคู่ควรและมีทุกอย่างที่ใจปรารถนา right partner คิดดูล่ะ มันมีโอกาสที่จะคบกันได้ยืนยาวมากๆเลยนะคะ นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อถึงเวลานั้นนะ คุณต่างหากที่เป็นผู้สร้าง คุณคู่ควรที่จะได้รับ คุณคือผู้สร้าง คุณจะสร้างมันขึ้นมาใหม่อย่างมั่นคง แข็งแกร่ง นะคะ คุณอาจจะไม่คิดไม่ฝันก็ได้ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง แต่ถึงเวลาคุณจะรู้เองว่า เอ้า เป็นไปได้นี่ นะคะ มันจะเป็นความรักที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งได้นะคะ อยากร้องก็ร้องมันเนาะนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าก็ต้องทำสมาธิเพื่อให้ตัวเองใจเย็นลงด้วย ปล่อยทุกอย่างมันเป็นไป ไม่ไหวก็ร้องไห้มันออกมานะคะ แต่จิตเราต้องนิ่งและสงบ ใจเย็นๆ พอเราร้องไห้เต็มที่ร้องไห้มันเต็มที่ไปเลยนะคะ เสียใจก็ร้องมันออกมาเต็มที่ไปเลย แล้วทีนี้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองนิ่งสงบเข้าไว้ หมอฟ้าบอกว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังจะช่วยเหลือคุณนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณวางใจ go with the flow ค่ะ ปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปนะคะ มันเขาเรียกว่าชีวิตเหนือความคาดหมาย ฝันที่เป็นจริงก็มาเนาะเมื่อกี้อะนะคะ คู่นี้มาแบบเงินทองก็มาด้วยนะเนี่ย จริงยิ่งนิ่งยิ่งสงบยิ่งเห็นอะไรในตัวกันและกันมากขึ้น ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันนี่มาทำไม ความมั่งคั่งก็ตามมาอีกอะ แปลกคู่นี้เมื่อเขาตื่นรู้เขาเห็นอะไรในตัวกันและกันชีวิตก็อย่างที่บอกนะ ปาฏิหาริย์ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงในไม่ช้า เหมือนมันมาพร้อมกัน มันอยู่ในช่วงพัฒนาตื่นรู้ พอตื่นรู้ได้รับรู้การนิ่งการสงบ พอรู้แล้วสิ่งอื่นๆก็ตามมาด้วยอะ เอ้า มันดีนะเนี่ย ฮะ สิ่งอื่นๆก็ตามมาอีกเฉย เพราะจักรวาลรักคุณ Divine Love นะ จักรวาลรักคุณ คุณคู่ควรกับทุกอย่างแหละนะคะ นะ ความยิ่งใหญ่ ความสวยงาม ความงดงาม ความถูกให้เกียรติ ยืนหนึ่ง สง่างาม เพราะจักรวาลรักคุณ คุณจะได้รับการเยียวยาจิตใจในตอนนี้มันอาจจะเป็น มันมีเวลาในระยะเวลาของมัน ในเวลาเนี้ยถึงเวลาที่คุณจะต้อง ชำระจิตใจตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง ร้องไห้กับตัวเอง ตัวเขาก็เหมือนกันก็โอบกอดตัวเองอยู่นะคะ แต่พอนิ่งแล้วเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น กลับรู้สึกว่า เอ้า เราอยากมีกันและกัน ขมักเขม้นในขบวนการ นั่นเองนะคะ เหมือนดลจิตดลใจให้ทำบางสิ่งบางอย่าง มันคู่ควรอะ มันต้องได้รับอะประมาณนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณจริงๆนะ เขาบอกให้คิดบวกไว้นะ แม้วันนี้มองไม่เห็นทาง มันจะเป็นไปได้ไงหมอฟ้า เขาบอกว่ายอมก่อนเดี๋ยวชัยชนะจะตามมา เอ้า เขาบอกให้คิดบวกไว้ ลูกคิดบวกไว้นะคะ นะ เชื่อและคิดบวกไว้ก่อนนะคะ แม้ตอนนี้ไม่รู้เลยเป็นไปได้ยังไง บ้าหมอฟ้า ให้ฉันรอแบบลมๆแรงๆ เนี่ยขมักเขม้นในขบวนการมาแล้ว นะคะ เขาเรียกว่ายอมเพื่อชัยชนะในวันข้างหน้า นะคะ เราไม่ได้ยอมแพ้เพราะว่าใจปอดหรือแบบ เราไม่มีทางไป หรือว่าเรา หมดหนทางแล้วไม่มีทางไปใช่ไหมถึงมาง้อฉันไม่ใช่ นะคะ จะใช่ก็ใช่ ใน อีกบริบทหนึ่งจะบอกว่าใช่ก็ใช่ไม่เถียงหรอก แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น เพราะคุณจะได้อะไรมากกว่านั้น คุณจะได้อะไรมากกว่านั้น มันแปลก เป็นคู่ที่แปลกนะคะ <laughs> ของขวัญ สิ่งที่ได้มาพร้อมกับการ ให้อภัยครั้งนี้กลับเป็นการที่ ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาด้วย สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย